เจอนักท่องเที่ยวเยอะนิดนึงนะลูกนะไหวไหมเอ่ยออกมาได้หรือเปล่าวันนี้โอ้ขอส่องดูก่อนมาลูกมาเดินออกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวขอไปตามแป๊บหนึ่งหน่อยแล้วผมเตรียมกล้องโทรศัพท์ถ่ายรูปของท่านไว้เลยนะครับเดี๋ยวเขากำลังเดินออกไปแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวขอมาอีกนิดนึงแล้วกันนะผมเดี๋ยวขอตั้งนกอีกนิดนึงแล้วกันนะครับอ่ะเดินออกไปเลยนะลูกนะไมโลจ้ะเดินเลยลูกโอ้โหตกใจแล้วนะครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเขาจะออกมาให้เราดูนะครับนี่เป็นนกเพนกวินสายพันธุ์ทัมโบนั่นเองนะครับถิ่นกำเนิดเขาอยู่แถวประเทศเปรูนั่นเองนะครับและอาหารของเขาคงจะเป็น
ครบหมดทุกโซนเลยครับ เดี๋ยวรถขยับไปจอดรอด้านหน้าเลยนะ
นั่นหัวมันอ่ะ
เดี๋ยวต้องให้มันมามาตรงนี้ก่อน
ทุกคน ทุกคนเสือว่ายน้ำ
จริงๆมันอยากว่ายมาหาเราเลยนะ
อุ้ยเหมือนมันจะว่ายมา
มันมีรั้วไฟฟ้าไง แมวแมวกำลังว่ายน้ำมา
ทุกคนครับตอนนี้คือแมวยักษ์กำลังว่ายน้ำมาครับน้องๆครับ
นี่
โอ้ตัวใหญ่มาก
มาทางนี้หน่อยอุ้ย
ไฮฮัลโหล
เมียวเมียว
ฮัลโหล
มาทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย
ขึ้นแล้วสงสัยหนาวแล้ว
อุ้ย
อุ้ยสั่นเลยอู
ขึ้นแล้ว
อุ้ย
้ หอมมาก
โชว์แค่นี้พอ ไม่โชว์เยอะ กด
วิมันมีแสดงนกด้วยอ่ะ พ่อเหมือนพ่อนอนแบบ ถ้าฝนตกมันก็จะเป็นแบบนี้
นี่เต่าเต่าในตระกูลเต่า
ทุกคนนะครับนี่ก็คือเต่านะครับ
ชอบชอบอาศัยอยู่
วิมันมีแสดงนกด้วยอ่ะ
อันนี้คือนกอะไรนะครับทุกคน
นกกระตั้วหางชมพู
โอ้นกกระตั้วโอ้ที่พี่ทอดพูดนะนกกระตั้ว
ตัวนั้นนกแก๊ก นกกระตั้วไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้นี่นกแก้วมาคอปีปีเขียว
อุ้ยอุ้ยไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นจริงๆเลยเนี่ย
มาคอแดงปีเขียว มาคอเงิน
โอ้คือมันจะมีนกให้ดูไงตลอดเลยตน
อืม
ชั้นสองจะมันขึ้นไม่เป็น
เราก็เดินอ้อมคือก็คือเป็นสวนแสดงนกเนี่ยในตัวนี้ มันอาจจะมีฟลามิงโก้อยู่จุดใดจุดหนึ่งอ่ะ
จริง ตอนนี้นะครับเราอยู่เธอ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 รีวิวหน่อยเธอรีวิว
เสียดายแบตแบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะตอนเนี้ย โอ้ลูกคนสวัสดี
ดูดู ดูดูตะข่าย
ไปดูกัน
ทุกคนวันนี้เรามาทำอะไรครับ
นกก็ได้
นี่มันแบบว่าสวนสัตว์กันเลย
อันนี้คือเขาจะมีแบบ
ก็
เป็นตาข่ายนะครับทุกคนไว้ให้อันนี้น้องระวังตกน้ำนะ
นกคือ
ต้องให้พ่อจับมือ
นกคือมันมีนกอยู่ข้างนอก
นกข้างนอกก็จะเป็นนกนกกินมากนกกินเมือง
ตรงนี้นะครับก็คือ
นกตก
เดินได้แต่ว่าก็ต้องระวังด้วย
ไม่กลัวก็เดินไปเนี่ยจับมือจับมือ กลัวอะไรเข้ามาอย่างนี้ ไปเล่นน้ำที่น่ากลัวตรงนี้ อันตรายเกินไป
คือแบบ นี่นกอะไรอ่ะ
เฮ้ยนกอะไร
นกอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนกอะไร
มันคือนกอะไรไม่รู้มันไม่มีป้ายบอก
อันนี้คือนกอะไร
ไม่รู้กัน
ไอ้ที่เราสบายใจอ่ะ
ไม่รู้เป็นนกหรือเป็นไก่อะไรสักอย่าง นี่ไงเขาจะเขียนบอกอยู่นี่ไงนี่นี่
นี่ไงที่นั่ง
อันนี้มันเป็นต้นไม้
นั่นน่ะในป้ายอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาเขาบอกแค่ว่าให้ดู
อ่ะครับรีวิวหน่อยครับรีวิวหน่อยครับคนกลัว
ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในสวนสัตว์นก มาดูกันว่าเราจะไปเห็นตัวอะไรบ้าง
อ๋อ
นี่คือตัวแรก
ตัวแรกคือโรคอะไรคะ
นี่นก
นี่ไงฮะนี่นี่ชื่อชื่อป้ายค่ะมาอ่านตามป้ายเลยค่ะ
ไหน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 
นาซาปีไหน
ฮะ
นกชาปีไหน
นาซามาจากไหน
ชาปีไหนอ่า
นก
อ๋อ
ไม่ใช่ชาปีไหนนะครับ
ชาปีไหน
เป็ดแดง
เดี๋ยวปีไหน
ไอ้นก นกเป็ดนกเป็ดแดงนะครับ
อ๋อนกเป็นแดงนะ
เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้
แล้วไม่จะเข้าได้ปะ
เข้าได้เข้าได้
ไม่ได้เขาปิดไว้
อ๋อเขาปิดอะ
นี่ไงมันก็เป็นคล้ายๆกันอ่ะเอา
เขาอาจจะปิดไว้จริงๆก็ได้
เข้าไม่ได้
น้ำมันโอ้น้ำมันจะแบบที่สีเองไก่
เฮ้ยเขาบอกว่าห้ามเลี้ยวขวามีเสีย
เหรอ
ห้ามเข้าไปในนั้นมีเสียนี่คนบอกไว้
เออ
เป็นนอชม
ไม่รู้ครับ เราขี้นกกัน
คือใครที่จะมาเที่ยวสวนสัตว์ช่วงนี้นะคะบอกเลยว่า
เฮ้ย เฮ้ย ระวัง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 ขี้นกกันนั่น
ไหนหุย
บอกอยู่ว่าระวังขี้นก
เฮ้ยขี้นก
อันนี้ไก่ป่า
อ่า
เจ๊ง่วงเจ๊ง่วง
คือบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนคือคนก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะคะ
ไม่ใช่ ฟ้า อันนี้คือนกอะไรไหนไหนไม่รู้อ่ะ
ใช่ถือว่าดีเยี่ยม
ชาปีไหนชาปีไหน
คือคนไม่เยอะค่ะทุกคนแล้วก็แบบ
คนตรงนี้จะเป็นที่พักของนก
เออได้แบบ
เวลาไปส่งนกมันก็จะเข้าไปในนั้นแหละ
เราก็ได้เห็นนกแบบใกล้ๆตัวเลย
คือแบบเข้าแบบเปิดกรง
เขาไม่ไหน
แล้วที่เรามาใช่ไหมมันก็จะมีพวกเสือด้วยแต่ว่าเราต้องผ่านไปก่อน
อ่าฮะ
เขาก็จะมีให้เราลงไปถ่ายรูปด้วย
อือฮะ
สบายใจคนก็ไม่เยอะ
นกแว่นสี
ครับนะครับน้องๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือมาในส่วนของลิงนะครับ น้องๆครับ อันนี้คือลิงครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าลิง ไม่น่าเชื่อว่าลิงจะมาดูลิงครับ ทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวเราไปชมข้างนอกกันนะคะ ไหนอะลิงอยู่ไหนอะ
ตอนนั้นอยู่ข้างบน
ไหนลิงอยู่ไหน
พ่อจ๋าก็คือมันมีบัตรประชาบัตรประชาชนด้วย มีบัตรประชาชนด้วย
ข้างเพาะกระจกนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นบัตรประชาชน อันนี้คือเป็นลิงตัวจริง อันนี้คือลิงตัวปลอม โอ้รอย ตีนลิงไง อันนี้ก็คือเป็นอาหารที่ลิงชอบมาค่ะ เดี๋ยวเราไปชมชั้นสองอะไรครับ คือเราไม่เห็นลิงอะครับ ทุกคนตอนนี้ เฮ้ย เราเจอลิงแล้วหนึ่งตัว ซูมหน้าไปเลย เออลิงน่ากลัว ลิง ลิงสองคน นี่นี่มันลิงเด็ก นี่ลิงเด็กกันชัดครับ
ติดก็เก่งเจ้า
ครับตอนนี้ครับหลังจากที่เราดูลิงเสร็จแล้วเราก็จะ
อันนี้ก็ขาฝั่งเหมือนแต่ว่า
อุ้ยน่ากลัวมาก
ขึ้นมาก็ต้องลงได้
อันนี้ก็คือ อันนี้คือสวนสัตว์นะคะพฤติกรรมชอบโหน
มันมันน่าจะข้ามไป
ตอนนี้เราเจอลิงแล้วครับสองตัว กำลังเดินลงบันไดครับลิงตัวนี้ลิงสองตัวเดินลงบันได ลิงสองตัวครับลิงสองตัว อันนี้ก็คือสถานีสุดท้ายของเราแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูฟลามิงโก้กันนะคะเดี๋ยวจะมี มีน้องไผ่ข้าวนะคะพาไปดูฟลามิงโก้กันค่ะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะน้องไม้ข้าว
มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
คิงแอนจูเลียนอ่ะ ใช่ไหม
มันกินผักอ่ะ
ใช่ไหมไอไอไอราชาคิงแอนจูเลียนอ่ะ
วิมันหยอกกัน
ใช่ไหม
เยอะเอ้ยอย่าตีกันลูกอย่าตีกันอย่าตีกันทำไมดี
เหมือน
ดูดูดูไอ้นั่นนั่นน่ะนอน
อย่าตีกัน
นอน
นอนอยู่ไอ้นั่นไหมน่ะ
นอน
อย่าตี
นอนอยู่
นอนอยู่
กันลูก
ขอนไม้น่ะ
ไม้
แล้วก็ไอ้ห้อยหัวน่ะ
ห้อยหัวห้อยหัวแม่ต้องให้ดูห้อยหัว
ทำไมทำอย่างเงี้ยลูก
ห้อยหัว
ทำอย่างงี้
เราจะไปดูกัน
อันนี้เลือดจะลงหัว
ไอ้ไอ้นั้น
อาจจะนั้นอย่าตีกันลูก
เราจะไปดูฟลามิงโก้กัน
ไปกันละ
ตัวนี้อย่าตีกันลูกอย่าตีกัน
นั่นแหละไอ้ยีราฟมันอยู่แบบนี้เลย
แต่ก่อนจะไปเราก็ต้องมาแนะนำ
มันมันมันตัวแบบนี้เลย
น้องก็ดูโอ้ยมันสูงกว่านี้
ลัมริเมอร์ บ๊ายบาย เดี๋ยวนี้คือจีราฟนะครับทุกคน
จริงไหม
พี่ทอดคือแบตหมดแล้วเหรออุ้ย
สวัสดีฟอมพิงโก้ น่ากลัวจัง
ไม่น่ากลัวนะแม่ว่ามันน่า มัน มันก็น่ารักอะครับน้องๆครับ
ไม่ควรมันสั่นอย่างนั้นนะ
เฮ้ย ไอไอตัวนี้คอสูงอ่ะ อุ้ยสีชมพูจริง เฮ้ยคอมันแบบอันนี้มากเลย
สวยมาก
เฮ้ยอันนี้ขามันนี่
ตัวนั้น ตัวนั้นโชว์ปีก
เฮ้ยแบบอันนี้มันทำแบบ
เฮ้ยดูขามันนี่
ทำ แบบ
ผ่านมาแล้วครับทุกคน
acting อะแบบ acting อะ
acting เกิน
นี่มันกินน้ำอยู่ มันหิวน้ำมันจากไหนเนี่ย
โหคือขี้เหม็นมากครับคือเมื่อกี้ได้กลิ่นแบบทะลุแมสเลย
ขี้แมวก็เหม็นเหมือนกัน
เขาบอกว่าห้ามให้อาหาร
กินเหมือนอันฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ดเลยเนาะ
ห้ามทิ้งลงในสระ ห้ามปีน ฮะ
อุ้ยฟลามิงโก้ตัวเป็นๆเลยนะครับเดินว่อนเลย
แม่เขาบอกว่าห้ามถ่ายรูป
ห้ามใช้แฟลช
โอ้ห้ามใช้แฟลช
อืม
เออ
แต่แม่ไม่ได้ใช้แฟลชนะ
ห้ามใช้แฟลช
โอ้ถ้าห้ามถ่าย
ไม่เข้าปิดน้ำแล้ว ตอนนี้เรา ตอนนี้เรากำลังทำอะไรคะระวังรถนะคะ
แม่ตอนที่หนูนั่งอยู่บนรถอันนั้นหนูว่าหนูจะซื้อพัดลมมือปั่นมาแบบมันจะเย็นๆแต่ว่า
อ๋อพัดลมไอตัวสีชมพูนะ
ไม่มันจะเป็นพัดลมมือ
อันนี้คืออะไรครับน้องๆ ไปน้องๆลองไปยืนตรงนั้นดู
อ่ะ ไม่ค่ะ ไม่ได้มันน่าทิ้งทำไม
ไปครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหนกันต่อคะ
จะกลับกันแล้วเหรอ เดินทางไปตลาดแล้วก็กลับบ้านไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยจริงๆหรอ
น่าเบื่อ
น่าเบื่อวันหลังไม่พามานะคะ โอเคค่ะ ถ้างั้นอยู่แต่บ้านนะคะ
มันก็สนุกอยู่หรอกแต่ว่า มามันก็ได้แต่
น้องลิงอะไรคือตัวน้อยแฮะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะล่อมันก็ยังเขียนอยู่มันตัวน้อย
ลิงกะลอก
เฮ้ย
ตัวนี้ลิงกระรอกไหนอะอยู่ไหน โอ้อยู่ในกรง
อยู่ในกรง
ในกรง
พ่อมันเล่นน้ำได้ไหมก่อน
ครับทุกคน
พ่อมันเล่นน้ำไหมพ่อ
เราจะ นั่นคือรถเราเอารถเราอยู่นะครับ
แล้วมันมีสล็อตไหม
เอ้าลิง เอาลิงหลุดมา
หืม
ลิงหลุดมาได้นี่
อันนี้ร่างกระตัง
ก็คืออะไร
ลิงกำลังตังหลุดมาได้นี่
ไหน มันเป็นข้อความไว้เฉยๆแต่ไม่มีมันไม่มีสัตว์